สวัสดีครับทุกคน มาพบกับผมหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกันเช่นเคยนะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่3นะครับ ของ วิธีการดำนาครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ตอนนี้ ไห่เล็กที่ทำไปวันก่อนนะครับ ตอนนี้ผม คลาดแล้วนะครับ เอาน้ำเข้าแล้วก็คลาด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็รอให้ ดินทราย ที่มันโดนน้ำมันจะกลายเป็นดินโคลนตมนะครับ เซตตัวเป็นพื้น ให้กับ รากของ ต้นข้าวนะครับ ได้ยึดเหนี่ยวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรา ปักดำนาเลยนะครับ ปักดำต้นกล้าเลย มันจะทำให้ต้นกล้าล้มนะครับ ทีนี้ ผมต้อง ระบายน้ำออก สักหน่อยนะครับ เพื่อให้ น้ำมันน้อยกว่านี้นะครับ เพราะถ้าเกิดน้ำมากเนี่ย ดินมันจะเซ็ตตัวยากนะครับ นี่ก็คือวิธีการของผมนะครับ ที่ รอบที่แล้วที่เจอปัญหานะครับ ก็คือว่าพอผมคาดแล้ว ผม ดำนาเลยนะครับ มันจะทำให้ ดินที่มันโดนน้ำนะครับ มันจะเหลวมากครับ มันจะไม่ข้นนะครับ แล้วมันจะทำให้ ต้นกล้าที่เราปักไปมันล้มนะครับเพราะมันเป็นดินทราย นะครับ มันเป็นผงนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะต้องคัดน้ำออกนิดนึงนะครับ คัดน้ำออกแล้วถึงจะดำ นะครับ ดูสภาพแล้วก็โออยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลงไปเช็คดูก่อนนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ อาจจะทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยว กลับมาจาก ดูงัวนะครับ กลับมาจากดูงัว แล้วก็วันนี้ผมติด ธุระ พาผู้เฒ่าไปโรงพยาบาลนะครับ ผู้เฒ่ามีธุระกับหมอนะครับ <laughs> ก็ กลับมาช่วงบ่ายน่าจะดำได้นะครับ น่าจะดำได้แล้ว นะครับ น้ำน่าจะลดด้วยนะครับ ทีนี้เช้านี้นะครับ เช้านี้ผมจะมา ไถนา ของ อีกไห่หนึ่งนะครับ ที่ผมบอกไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้ไห่มันเล็กนะครับ ต้นกล้าเหลือเยอะครับ ต้องมาไถอีกไห่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นนาของผมเหมือนกันนะครับ เป็นนาโคกนะครับ สภาพ โอเคโอเคใช่ไหมครับ <laughs> โอเคมากนะครับ เพราะว่า ปีนี้ฆ่าหญ้าได้เกือบสมบูรณ์นะครับ มาเข้าเรื่องดีกว่า <laughs> มั่วไปอีกแล้ว อ้าวเจ้าตัวเล็กมันขุดท่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องขุดเองโอเค นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไถ ของไห่นี้นะครับ ตอนนี้เดินร่องทำคันแทน้อยไปแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนที่รอน้ำ รอสูบน้ำเข้า ไห เล็กไหนั้นนะครับ ผมก็ มาเดินร่องนะครับ เดินร่องของไหฝั่งนี้นะครับ แล้ว ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบนี้ไม่ได้ตัดหญ้าให้งัวนะครับ เพราะว่าหญ้ามันไม่สวยนะครับ ผม ไม่อยากเอาไปให้งัวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้งัวก็มีหญ้าอยู่ที่นาเขื่อนนะครับ มีหญ้าให้กิน มีข้าวให้กิน <laughs> นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไถไหนี้แหละครับ แล้วก็ไถเสร็จแล้วสูบน้ำเข้า นะครับ สูบน้ำเข้าแล้วก็ค่อยคาดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ก็ทำได้ อันนี้พักได้แล้วครับ เพราะว่าไหนู้น ถ้าไหนู้นยังดำไม่เสร็จนะครับ จะมาเริ่มดำไหนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าดำไหนู้น เสร็จแล้วระหว่างที่เราไถตรงนี้นะครับ ไถคาดตัวนี้และมีน้ำนองนะครับ ก็สามารถที่จะพักไหนี้ได้นะครับว่าให้ดินเซ็ตตัวเหมือนกับไหเล็กเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับ ทีนี้ปัญหามันมีอยู่นิดนึงนะครับ ตรง ทางเข้าตรงนี้นะครับ ทางเข้าตรงนี้ มันแคบไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า แบบโคกหนองนาแบบนี้มันเป็นแบบโคกหนองนาของพัฒนาชุมชน โมเดล3ไอโมเดล1:3นะครับ เป็นพื้นที่3ไร่นะครับ แล้วก็ผมขุดตามแบบเป๊ะเลยนะครับ ไม่พลาดไม่เพี้ยนสักจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นคะนาทองคำนะครับ มัน กว้างประมาณ3เมตรนะครับ แต่ทีนี้มันต้องทำ slope 45 องศานะครับ เพราะว่ามันเป็นดินร่วนปนทราย นะครับ มันเลยทำให้พื้นที่ที่เป็นสันขอบด้านบนนะครับ ของคะนาทองคำเนี่ยมันกว้างอยู่แค่ประมาณ2เมตรเองนะครับ ทีนี้รถผมเนี่ยรถไถเดินตามเนี่ยมันกว้างประมาณ1.20 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นมันปิ่มๆเลยครับ คือต้องเดินดีๆครับ ถ้าเดินเอียงเมื่อไหร่นี่โอกาสที่จะ ลงข้างทางมีสูงมากนะครับ แล้วข้างทางมันก็เป็นคูน้ำด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ อันตรายพอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับว่า จะทำได้ไหมนะครับ ซึ่งคิดว่า น่าจะทำได้ครับ แต่ทีนี้ ก็ดีนะครับ เพราะผมจะได้รู้ว่าตรงนี้ ห้ามปลูกต้นไม้นะเพราะจะต้องเป็นทางเดินของรถเข้าออกไหนานะครับ ไม่นั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาครับ แล้ว อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ายังไม่รู้เลยครับว่าไหเนี่ยหลังจากที่ ปลูกข้าวเสร็จแล้ว ผม จะเอารถเกี่ยวได้ไหมนะครับ เพราะว่า ฝั่งนี้เนี่ยผมปลูกต้นไม้ไปแล้วครับ เนี่ยครับ ผมปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าจะมาเกี่ยวไห่เกี่ยวข้าวไห่นี้นะครับ ด้วยรถเนี่ย ก็ต้องวิ่งผ่านทางนี้แหละครับ วิ่งผ่านทางจุดนี้ครับ แล้วก็ลงนาตรงนี้นะครับ ขึ้นที่นาตรงนี้นะครับ ไม่นั้นนี่มันจะเข้าไห่ไม่ได้นะครับ ซึ่งพอลำบากพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็คงจะต้องปรับแก้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามัน ใช้งานใน การทำงานจริงๆไม่ได้นะครับ อาจจะต้องปรับแก้นิดนึงนะครับ ในเรื่องของ ความกว้างของพื้นที่นะครับ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่า อันนี้มันเป็นต้นแบบนะครับ มันยัง อยู่ในเศษกระดาษนะครับ เพิ่งคิดค้นเพิ่ง ทำขึ้นมานะครับ ยังไม่มีใครทดลองใช้งานจริง นะครับ นี่ก็ผมก็เป็น คนแรกๆนะครับ ที่มาทดลองใช้งานจริงของแบบตัวนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ต้องประยุกต์ให้ใช้คู่กับสิ่งที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น อันไหนที่มันไม่ดีก็ต้องแก้นะครับ เพื่อให้มันใช้ได้นะครับ เราติเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ตรงนี้อาจจะถ้ามันไม่ได้จริงๆ ตรงนี้ก็อาจจะต้อง บ่อตรงนี้ครับอาจจะต้องถมให้กว้างอีกสักเม็ดหนึ่งนะครับถมคืนนะครับ เพื่อที่จะให้รถเข้าได้นะครับก็คงไม่ยาก โอเคครับ เช้านี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้งานนะครับ ครับ เดินมาได้แล้วนะโอ้ยลุ้นกันตัวโก่งเลยนะครับ <laughs> เนี่ยครับมัน ไอ้ คันนามันแคบไปนะครับ ดูจากรอยรถนะครับ ดูจากรอยรถเนี่ยมันพอดีเลยครับมันเดินมาพอดีเลย นะครับ คือ เบี่ยงไม่ได้เลยนะครับ เบี่ยงเมื่อไหร่นี่ มันลงแน่นอนครับ เนี่ยครับ พอดีเลยนะครับ เสี่ยงสุดๆนี้รถเกี่ยวข้าว ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่น่าจะเข้าได้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานต่อ ครับ ก็ ไถเสร็จแล้วนะครับ ไถที่3นะครับ ไถที่3เช้านี้ ไถเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อไป จะเป็นการ สูบน้ำนะครับ ต่อไปเราจะสูบน้ำเข้าไถนา นะครับ เป็นไปตามคาดนะครับ เพราะว่า ไห่นี้มันเป็นดินดานนะครับ เป็นดินแข็ง ดินร่วนปูนทราย แต่มันแข็งเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ขังนะครับ จะมีอยู่ จุดหนึ่งก็คือตรงหัวมุมตรงนั้นนะครับ เป็นหัวมุมที่รถ แบ็คโฮนะครับ เขา จกดินขึ้นมา ทำขอบนะครับ เพราะว่าดินไม่พอครับ จุดที่รถ แบ็คโฮเขาจกนะครับ จะมีจุดตรงนี้กับจุดตรงหัวมุมตรงนั้นนะครับ มันมีน้ำขังนะครับ พอมีน้ำขังแล้วเวลาเราเดินรถไปนะครับ รถมันก็จะหล่มนะครับ ซึ่ง จะเป็นอาการ เหมือนกับ ไหนาไหแรกนะครับ ก็คือ โอกาสเสี่ยงที่รถไถ จะติดหล่มมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นช่วง จุดที่ผมบอกครับ จุดดังกล่าวเนี่ย จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดตรงนั้นนะครับ ต้องพยายามนะครับ อย่าเดินผ่านนะครับ เดินผ่านให้น้อยที่สุดนะครับ เรื่องของเรื่อง เพราะว่าถ้ายิ่งเดินผ่านบ่อยๆ มันดินหน้าดินมันจะช้ำนะครับ แล้วมันก็จะหล่มลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยครับ มันเป็นดินแบบ มันหล่มเลยนะครับ มันหล่มเลย นะครับ ผมพยายามไถแล้วก็พยายาม รีบๆเดินผ่านจุดนี้นะครับ เพราะว่า มันหล่มครับ โอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ งั้นเดี๋ยว ตอนนี้ก็ไปดูเรื่องงัวก่อนครับเดี๋ยวกลับมาจะได้สูบน้ำเข้านะครับ แล้วก็ ดำนาไหนู้น ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ทำเสร็จไปแล้ว1ไหนะครับกำลังจะดำอีก2ไห นะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่ากล้าจะเหลืออีกไหม ถ้ากล้าเหลือนี่ต้องลามไปไหที่4นะครับ <laughs> รถจอดรอแล้วครับไหที่4 จอดรถรอแล้วนะครับ เพราะ แปลงนี้ของผมจะมีนาแปลงย่อยๆ เป็นไหย่อยๆ อย่างนี้ประมาณ4ไหนะครับ เมื่อที่รวมๆแล้วก็1ไร่นะครับ1ไร่พอดี นะครับ ก็ ดูแนวโน้มเหมือนกับว่า อาจจะต้องทำกับมือทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำ นะครับไถอาจจะใช้รถนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เกี่ยวนะครับ อาจจะต้องใช้มือทั้งหมด นั้นดูแนวโน้มแล้ว แปลงโคกของนาของผมอาจจะเป็น แปลงที่ปลูกข้าวเพื่อ ทำพันธุ์ในการ เอาไปใช้หว่านหรือเอาไปปลูกใน แปลงนาแปลงอื่นนะครับ เพราะว่ามันเหมาะมากครับ เพราะว่าการที่เรา ทำนากับมือเกี่ยวกับมือเนี่ย ตัดปัญหาเรื่อง ดอกหญ้าไปได้เลยนะครับ ไม่มีหญ้าแน่นอน ไม่มีดอกหญ้าแน่นอนครับ แล้วก็ข้าวมันจะสวย นะเพราะฉะนั้น กำลังคิดอยู่ครับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย จุดแปลงโคกหนองนาของผมจะกลายเป็นจุดขยายพันธุ์ข้าว นะครับ ซึ่งมันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ส่วนแปลงไหนา ไหนั้นจะเป็นแปลงนาโคกนะครับ ก็จะ ลด บทบาทลงไปกลายเป็นแปลง ปลูกข้าวธรรมดานะครับ ไม่มีการขยายพันธุ์ข้าวเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะว่า ผมใช้ข้าวปีหนึ่ง ประมาณ10กระสอบนะครับ ในการทำนา เพราะนั้นแปลงนาโคก ไอ้แปลงโคกหนองนา นะครับ แปลงนี้มันเหลือเฟืออยู่แล้วครับ มันได้อยู่แล้วนะครับ10กระสอบ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ ยังไม่จบครับ ยังไม่จบไม่ง่ายครับ โอเคครับ สวัสดีครับ